สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเนซึโกะ channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูบ้านเนซึโกะนะครับ ว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องกดที่เมนูก่อนนะครับ ก็กดที่ชาไลทีแล้วก็ item edit นะครับ จากนั้นก็กดที่ item นะครับ ก็กดที่ป๊อป จากนั้นผมโหลดมาแล้ว นี่ผมจะลองกดดู นี่พอโหลดเข้าไปนะครับ รอ มันก็จะบอกว่ามี 1,614 เมตร แต่ว่าผมสร้างไว้ตรงเนี้ยข้างๆร้านอาหารน่ะ เนี่ย เดี๋ยวดู นี่ไง เจอแล้ว เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่ เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ว่าทุกคนสงสัยว่าสีแดงๆมันคืออะไร พาไปดูนะทุกคน ถ้าใครอยากให้เห็นสีแดงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่บ้านเนซึโกะ YouTube เนซึโกะ Channel เป็นช่องผมเองนะครับ นี่เป็นห้องครัวประดับตกแต่ง นี่ตู้เย็นของกินเต็มเลย นี่เป็นพวกต้นไม้เป็นบาร์นะครับ เป็นห้องนั่งเล่น นี่เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้านะครับ action โอเค นี่คือเตียง นี่คือทีวี นี่คือถังขยะ เฮ้ย อันนี้คือโต๊ะทำงาน นี่คือโต๊ะแต่งหน้า อันนี้คือห้องน้ำ ส่วนไม่มีชั้นสองอ่ะ ข้างบนก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่ที่เนซึโกะคาบไว้อะ ดูเหมือนมากเลยนะทุกคน มันเหมือนมากๆ นี่ข้างบนนี้มันมีหัวใจไฟรถ เฮ้ย มันทะลุได้ทุกคน เฮ้ย แปลกมาก คนหัวใจทะลุได้ โอ้ หัวใจทะลุได้แปลกมาก โอ้ย โอเค วับมาใหม่ สังเกตข้างหน้านะทุกคนมันจะมีต้นไม้อยู่ ต้นไม้ก็มีดอกไม้สีชมพู เป็นสีชมพูนะ นั้นไม่ใช่อันนั้น ที่เป็นเรือนะครับทุกคน พอลงไปนะ พอลงไปก็จะตกน้ำทันทีเลย โอเค วาร์ปไปที่ร้านอาหารไหม โอเค ก็บินกลับไป ก็บินกลับไปนะครับ เฮ้ยทุกคนถ้ามันปลูกเชอร์รี่ ข้างบ้านเป็นยังไง โอเค มาลองปลูกเชอร์รี่ข้างบ้านกัน เอ๊ะเชอร์รี่อยู่ไหนเนี่ย เชอร์รี่ เชอร์รี่ เชอร์รี่อยู่นี่ เชอร์รี่ เชอร์รี่ เชอร์รี่มันจะอยู่ตรง นี้ ก็ใช้ นี่นะครับ นี่เอาไว้ข้างบ้านเลย จากนั้นก็กดโอเค save โอเค นี่ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ติดติดติด โอเค โอ้สวยมาก โอเค พอพอพอ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็กดไลค์กันเยอะๆนะ บ๊ายบาย